เฮ้ย ถ้าอยู่ดีๆ ตึกหรืออพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่มาเป็นปีๆอยู่เป็นสิบปีอย่างเงี้ย แม่งอยู่วันหนึ่งที่เราลงลิฟต์ไป แต่มันกลับไปชั้นที่เราไม่รู้จักภายใต้ตึกที่เราอาศัยมาเป็นปีๆ และมีความลับที่ซ่อนอยู่ ไอ้เหี้ยจะทำไงวะ อ๋อ กูก็ค้างตั้งนาน ไปได้แล้วเหรอ เดินลงดีไหม แหมไม่ให้กูลงซะด้วย โอเค หืม นี่เลขหนึ่งเหรออ่ะกูกดสอง <laughs> หรือกดหนึ่ง ไอ้เหี้ย ถึงแล้วเหรอ นี่ชั้นไหนอะ ชั้นหนึ่ง เหี้ย ไอ้สัตว์ อะไรวะ อะไรวะ เหี้ยมองไม่เห็น คือ แหมแล้วมันก็จะพุ่งมาใช่ปะ เดี๋ยวกูถอยก่อน อีลิฟ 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 อันนี้ห้องอะไรวะนี่ โอ้ยใจกูนี่แผ่วเลย ก่อนเล่นนี่กูตั้งมั่นแล้วนะ เชี่ยเอ้ย หนูอยู่ไหนกูจะเหยียบแม่ง อิว อิวเดี๋ยวถอยแป๊บนึงถอยแป๊บนึงถอยแป๊บนึง สาด เอาไงวะ กดวิ่งสิครับกูวิ่ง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  อีเหี้ย โอ้กูต้องวิ่งทางนี้ เหี้ยทำไมมันหายใจแรง คนเราเวลาหายใจแรงมึงอย่าไปใกล้ ถอยออกมา ไม่ได้เสียเวลา กูวิ่งผ่าแม่ง กูวิ่งผ่าแม่ง เสียงเหี้ยอะไรวะ สัตว์ เชี่ยอะไรวะ ว่ามันต้องโผล่มาแน่เลย กูวิ่งดีกว่า เหี้ยเหี้ยอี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 เหี้ยวิ่ง มึงวิ่งกลับ มึงวิ่งกลับ สัตว์เอ้ย เสียงดนตรีมึงจะดังไปไหนเนี่ยฮะ กูยังไม่เห็นนิ้วก้อยผีเลย กูตกใจเสียงดนตรีก่อนเนี่ย อืม โอ้ย ต้องเดินไปทางนี้ใช่ปะ อ๋อ ทางนี้ตรงที่มันมืด อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ตูกำลังสู้กับคนบ้าหรือผีวะเนี่ย เปิดไม่ออก เชี่ยมันคงไม่คานมาในเพดานนะ คือมึงให้กูมาดูซากรูหนูมึงอันเนี้ยเหรอ อ๋อ มันคืออีเวนต์ให้เรามาดูประกาศจับคนบ้า อ้อ อย่าบอกนะว่าอีซากศพนั่นก็คือคนบ้ามันตายแล้วแล้วคือวิญญาณอาฆาตแค้น เอ๊ะแต่มันยังมีบุหรี่อยู่นะเว้ย อีเหี้ย อืม เวนเอ้ยมึงอยู่ไหนมึงมาเลยมึงมาเลยไอสัตว์กูจะตีนเนี่ยมึงอยู่ไหน อีเหี้ย อ๋อประตูเปิดแล้ว เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้านี่ว่า เราไม่มีอาวุธมีปืนให้กูไหม เออ นี่มึงคนหรือยักษ์เนี่ย โอ้ยเขาอาจจะเป็นคนนำทางอุ้ยยูหลงทางเหรอมาไอจะพาไปส่งบ้านเนี้ยปะ อีเหี้ย ฮัลโหล <laughs> ไฮ เดี๋ยวแป๊บนึงกูทำเสียงก่อนเราต้องทำเสียงที่เป็นมิตรที่สุด ฮัลโหล อืม ไฮ <laughs> อีเหี้ย กู กูไม่อยากไปใกล้เลย วิ่ง เปิดออกไหม สลัด ต้องใส่รหัส อย่าบอกนะว่าตู้แดงกับมัน เอ่อ ไอ้ กูเป็นมิตรนะครับ เชียร์รีบวิ่งผ่านไปเถอะ อุ๊ย อู้ มีอีกประตูตรงนี้ด้วย แต่กูเปิดไม่ได้ เย้ มีรหัสไหม อะไรวะ ตู้แดงแม่ง ถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ยหลายตู้มากนะ โอ้ เมื่อกี้กูมาจากทางไหน กูแม่งหลงทางไอ้สัตว์ อ๋อ เราเอามาจากตรงนี้ ตู้แดงที่นี่ปะ โอ้โห อันนี้มันหน้าแดง มีการเซลฟี่ภาพตัวเองติดผนังเฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย กูจะฟ้องผู้พัฒนา ทำกูตกใจหัวใจวายตาย เดินไปไงวะ กระโดดเหรอ อื้อหือ แค่นี้กูต้องเดินกระมิดกระเหม็นให้มันถูกอีก ไหนวะรหัส ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวส่องดิ L เหรอ อ่า น่ารักจริงๆเลย ไอสัตว์ มึงให้กูกด L แค่เนี้ย โอ้ แหม มึงกูอยากได้รหัส รหัส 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 หลอกกูมากด L กูจะฟ้อง ไอสัตว์ กูจะฟ้องศูนย์ดำรงธรรม งั้นเราก็จะไปไอช่องตรงข้างลิฟต์ โอเค ตายอนาถจริงๆเลย จับฟาดผีได้ไหมนี่ เชี่ยอะไรข้างในอีกวะนี่ โอ้โห ลูกกระเดือก ถุยลูกกระตา มาซะเยอะเลย อ๋อ มีตรงนี้ด้วย อ๋อ มีซ่อนตรงนี้ อ๋อ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มา เดี๋ยวก็โผล่มาหากูละ เมื่อกูได้โค้ด กูวิ่งดีกว่า เอ้ย มันจะโผล่มาหากูแล้วใช่ไหม น่าจะโผล่ตรงนี้นี่แหละ มา ไปต่อ ได้มาแล้วครับ รหัสก็คือ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ อย่า แห่ แล้วก็โดดกัดคอกูเรียบร้อย ตาย เปิดได้ปะ เอ๊ะ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ กูอยากเอาสิ่งนี้ไปฟาดมัน อ๋อ อันนี้เก็บได้ เยี่ยม เอาแสลงไปใช้งัด เหี้ยเดินลำบากชิบหาย ไก่ตัวไหนร้อง สับให้เละเลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมี ประตูเล็กๆ ใช่ มันอยู่นี่ อ่า แหม อะไรจะโผล่อะไรทีเนี้ย อิหยา มึงมา มึงเป็นใคร อุ้ย อุ้ยนู่นนี่ มีหันมองกูด้วย มีหันมองกูด้วย โอ้ดูซิกแพคนั่นสิไอ้เหี้ย ต้องการอะไร มึงต้องการอะไร มึงตีกูไหมฮะตีกูไหม ตีกับเราไหมฮะ ต่อยไม่ได้ เก็บมันก็ไม่ได้ อะไร ไหนดูมุมมองแอล โอ้โห ข้างหลังก็มา ข้างหน้าก็มี มึงมีกี่ตัวกันเนี่ย โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวลองหันหน้าหนีก่อน ฮึบ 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 มันก็ยังอยู่ว่ะ อ๋อ เขาต้องการให้เราแบบ เฮียเจอว่ะ แล้วก็วิ่งหนีมาช่องนี้ใช่ไหม เออ โอเค กูวิ่ง อุ้ย เฮียแม่งกูโคตรกลัวเลย อุ้ย เดี๋ยว มึง เฮ้ย เดี๋ยว มันเหมือนเราไปเปิดสวิตช์ไฟแล้วปะ แล้วทีเนี้ย ลิฟต์ก็น่าจะมาแล้วปะ ใช่ไหม เหมือนเราไปซ่อมแผงวงจรแล้วอะ อุ้ย ยังอยู่ว่ะ ไหนกดลิฟต์ดิ เฮียลิฟต์มา เอีย โอ้โห มึงตัวใหญ่เชีย ไอสัตว์ ไอสัตว์ อ๋อ อ๋อ กูต้องตกใจ กูต้องลน กูลง เฮียเฮียเฮียมันโคตรน่ากลัวเลย เฮีย มันอยู่ข้างหลัง เฮีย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  ต้องต้องตกใจอย่างนี้ใช่ปะ เฮียสั่นแล้ว สั่นแล้ว สั่นแล้ว โอ้ มันจะมาใกล้แล้ว โอ้ เฮีย มึงถือขวาน ไอสัตว์ มึงปิด มึงปิดประตูเร็วๆ จบแล้วใช่ปะ เออ นอนได้ หาวแล้วเนี่ย ก็จบแล้วตอนเนี้ย เออ จบแล้ว คือกูไม่ควรเล่นแนวแบบนี้ใช่ปะ